อะอะอะไรของแกวะไอ้แม็ก ฉันคุยกับนางลี่ไม่ได้คุยกับแกซะหน่อย
ก็นั่นแหละ ต่อไปอ่ะ เลิกล้อนางคนนี้ได้แล้ว
<laughs> ทำไมวะไอ้แม็ก แกชอบมันเหรอ
เอ้ย ฉันไม่ได้ชอบ แต่ครูสั่งให้ฉันเป็นคนดูแลเธออ่ะ
แกก็ไม่เห็นต้องดูแลจริงเลยนี่หว่า นางเนี่ยมันกระจอกกระตาย แกขู่มันนิดเดียวมันก็กลัวไม่กล้าฟ้องครูแล้ว
ก็เพราะแบบนี้ไง ก็เพราะว่ายายเนี่ยมันกระจอกไง ฉันถึงต้องเป็นคนดูแลมันอ่ะ
<laughs> ไม่น่าเชื่อเลยว่ะว่าคนแบบแก จะมาเห็นใจยายคนนี้ด้วย มันไม่ใช่นิสัยของแกเลยนะเว้ยแม็ก
ก็ก็บอกแล้วไงว่าฉันทำเพราะว่าครูสั่ง ถ้าเกิดครูไม่สั่งอ่ะ ฉันก็ไม่มีวันมาสนใจยายนี่หรอก
อ๋อ <laughs> ก็พร้อมแบบนี้นี่เอง โอเคโอเค ฉันถือว่าฉันเห็นแก่แกนะ ฉันจะแกล้งยายเนี่ยน้อยๆลงหน่อยละกัน แต่จะให้เลิกแกล้งเลยอะทำไม่ได้เลยเว้ยยายเนี่ยมันน่าแกล้งจะตาย <laughs> เอ้ย เกิดอะไรขึ้นอะนี่แกแม็กเพิ่งออกมาจากห้องครูเมื่อกี้แกก็รุมหัวกันแกล้งลี่อีกแล้วเหรอ
เฮ้ย ฉันจะพูดยังไงกับแกดีวะ
ไม่ต้องพูดแล้วทั้งนั้น ฉันไม่อยากฟังแกเว้ยครูสั่งให้แกดูแลลี่แท้ๆแต่แกยังทำแบบนี้อีก
ก็ฉันไม่ได้อยากทำนี่หว่า ฉันไม่ได้อยากมาตามดูยายนี่นี่หว่า
ถ้าแกไม่ได้อยากตามดูแลลี่อ่ะ แกก็ไม่ต้องทำ และฉันขออีกอย่าง ไม่ต้องมายุ่งกับลี่ ไม่ต้องสนใจลี่ ส่วนเรื่องที่จะทำให้ลี่มีความสุขที่อยู่ที่เนี่ย เดี๋ยวฉันจะเป็นคนทำแทนแกเอง
แต่ ครูเป็นคนสั่งฉัน ไม่ได้สั่งให้แกทำซะหน่อย
แต่แกไม่อยากทำไม่ใช่เหรอ ถ้าแกไม่อยากทำอ่ะ แกก็แค่ไม่ต้องมาวุ่นวาย แล้วเดี๋ยวฉันจะเป็นคนทำเอง และแกไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะทำให้ลี่มีความสุขให้ได้ ไปเถอะ
อืมอืม
ทุกคนครับมาช่วยกันทำให้ช่องเราไปถึงหนึ่งล้าน subscribe ด้วยการกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะผมแล้วกดติดตามกดกระดิ่งแล้วเราไปถึงหนึ่งล้าน sub ด้วยกันนะ
จอดจอดตรงนี้แหละล็อกตรงนี้แหละ
อ่า ถึงแล้ว เอออ่าลงได้เลย
เออ เออขอบคุณล็อกมากเลยนะที่เข้ามาช่วยเราแถมยังมาส่งเราบ้านอีกอะ
อืมไม่เป็นไร เรื่องแค่นี้เอง อีกอย่างเพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยว่าบ้านหลังนี้คือหลังเนี้ย บ้านของเราอ่ะอยู่ตรงนู้น บ้านลี่เป็นทางผ่านพอดีเลย ถ้าแบบเนี้ยให้เรามารับมาส่งลี่ทุกวันยังได้นะ
เอ้ยไม่ต้องขนาดนั้นหรอกล็อกแค่นี้เราก็เกรงใจแล้ว
ลี่เราบอกกี่ครั้งแล้วว่าไม่ต้องเกรงใจ ถ้ามีอะไรอ่ะบอกเราได้เลย ลี่เองก็รู้นี่ว่าเราคิดยังไงกับลี่อ่ะ
เออรู้แต่เราก็บอกล็อกแล้วไง ว่าเราอ่ะไม่คู่ควรกับล็อกหรอกล็อกเองก็รู้นี่ว่าครอบครัวเราเป็นยังไงอ่ะ
เราไม่สนใจเรื่องนั้นหรอก เราไม่สนใจหรอกว่าแม่ลี่หรือว่าครอบครัวลี่จะเป็นอะไรอ่ะ เราอ่ะสนใจแค่ลี่คนเดียว
อืมขอบใจมากนะ
โอเคโอเค ถ้าใจอ่อนเมื่อไหร่อ่ะรีบบอกเรานะ
<laughs> อืม
และอีกเรื่องหนึ่งอ่ะต่อจากเนี้ยอย่าไปยุ่งกับไอ้แม็กนั่นนะถ้าเกิดว่ามันเข้าใกล้อ่ะก็ไล่มันไปได้เลยบอกว่าฉันเป็นคนใช้ก็ได้และเรื่องที่จะทำให้เธอมีความสุขอ่ะต่อจากเนี้ยให้ฉันเป็นคนทำนะ
เออล็อก
นาลี่ให้ฉันคนเนี้ยได้เป็นคนทำให้เธอมีความสุขนะ
เออเออ
ลี่ฉันขอแค่นี้เอง
เอออืม ก็ได้ งั้นฝากด้วยนะ
<laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าจะมารับนะรอเลย
เออ เอ้ย
อะไรที่เธออุ่นใจไม่ว่าจะนานเท่าไรหนทางที่มันแสนไกล ให้สัญญาว่าจะทำให้เธอสุข และยิ้มได้ทุกวัน ด้วยไม่ต้องกังวลอะไรตั้งแต่มีเธอวันนั้นทุกสิ่งที่มันหมุนไปก็สั่งให้ใจยิ้มได้
นี่มามายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยเธอฉันเดินตามหาตั้งนานรู้ไหม
เออแม็ก แล้วแม็กจะตามหาเราทำไมอ่ะ
ก็ครูอ่ะเดินมาบอกฉันที่ห้องว่าทุกครั้งที่พักกลางวันอ่ะต้องเห็นฉันยืนอยู่ข้างเธอตลอดทั้งเทอมนี้โอ้ยฉันจะบ้าตายแล้วเนี่ย
ฮะ ฉันต้องไปอยู่กับนายทุกกลางวันตลอดเทอมนี้เลยเหรอ
เออก็ใช่เออเอ้ยเดี๋ยวเธอพูดแบบนั้นหมายความว่าไงฮะอยู่กับฉันเป็นไง
เออ ก็ไม่เป็นยังไงหรอก
เฮ้ยเดี๋ยวเหอะเธออะว่าแต่มันเพิ่งพักกลางวันเองไม่ใช่หรอทำไมเธอกินข้าวไวจังอะแล้วมายืนมองอะไรตรงเนี้ย
เออ เปล่าหรอก ยังไม่ได้กินอ่ะ
เอาถึงว่าไปหาโรงอาหารไม่เจองั้นไปกินข้าวดิฉันยังไม่กินเนี่ยไปเร็ว
เออ แม็ก แม็กไปเถอะ เราไม่อยากกินอ่ะ
ฉันจะไปได้ไงเล่าถ้าไม่มีเธออะไปด้วยกัน
เออ คือฉันไม่มีเงินอ่ะ คืออืมแม่ของฉันเขาไปทำงานต่างจังหวัดอ่ะ แล้วทุกเดือนเขาจะส่งเงินมาให้ ไว้มาโรงเรียน แล้วก็จ่ายค่าเช่าห้องอ่ะ แต่เดือนนี้แม่ยังไม่ส่งมา แต่แม่บอกว่าพรุ่งนี้จะส่งมาให้อ่ะ วันนี้ก็เลยต้องทนไปก่อนอ่ะ
อ๋อเออถ้างั้นเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
ไม่เป็นไรหรอกแม็ก เราทนได้ เราทนบ่อยแล้ว
ไม่ได้ดิตอนนั้นน่ะเธออาจจะทนได้แต่ตอนเนี้ยฉันต้องเป็นคนดูแลเธอแล้วนะฉันปล่อยให้เธอหิวแบบนี้ไม่ได้หรอก
แม็ก
ก็คุณครูเป็นคนสั่งไงฉันก็เลยต้องดูแลเธองั้นเดี๋ยวฉันก็ไม่ผ่านดิ
อ๋อ นั่นสินะ โอเค งั้นเดี๋ยววันเนี้ย เราขอยืมแม็กก่อนนะ แล้วถ้าพรุ่งนี้แม่เราโอนเงินมา เราจะคืนให้แม็กนะ
อืมอืมงั้นเธอไปรอโรงอาหารเลยนะ เดี๋ยวฉันไปเอากระเป๋าตังค์ที่ห้องแล้วเดี๋ยวตามไปอ่ะ
อืม
โอมจงรักจงรักจงรักจงหลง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 มนต์สะกดเดี๋ยวนี้เสกแล้วนะจงรักจงรักจงหลงจงหลงจงหลงเธอจงมีเพียงฉันแค่คนเดียวน้ำมันพรายมันดีจริงๆเธอนั้นโดนสิง
โอ๊ย
โอ้ยนี่เธอมาโรงเรียนอะไม่ได้เอาตามาด้วยเหรอฮะเสื้อนักเรียนของฉันอะมันแพงมากนะรู้ไหมถ้ามันไปชนเสื้อนักเรียนเก่าๆเน่าๆของเธออะเธอจะรับผิดชอบมันไหวไหมฮะ
เออฉันฉันขอโทษนะ เดี๋ยวฉันเอาไปซักให้ก็ได้
<laughs> ซักงั้นเหรออย่างเธออะถ้าเอาเสื้อผ้าแพงๆของฉันไปซักอะราคามันก็ตกหมดสิฉันว่าแทนที่เธอจะเอาเวลามาซักเสื้อผ้าของฉันให้สะอาดอะเอาเวลานั้นน่ะไปพาแม่ของเธออะไปอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวให้สะอาดดีกว่านะทำอาชีพแบบนั้นอะน่าจะสกปรก
ฉัน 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 ฉันขอตัวก่อนนะ
รีบไปไหนอะทำไมยังรับความจริงไม่ได้เหรอที่เกิดมาเป็นลูกของคนขายตัวแม้แต่พ่อของตัวเองอ่ะก็ยังไม่รู้เลยว่าคนไหน
พอได้แล้ว ฉัน ฉัน ฉันขอตัวก่อนนะ
ไปก็ดีฉันเองอ่ะก็ไม่อยากคุยกับพวกต่ำๆแบบเธอหรอก
คนที่ต่ำอ่ะฉันว่าเธอมากกว่านะวา
ใครกันอะล็อกแกแกแกไม่ยุ่งอะไรด้วย
ถ้าเกิดว่าเธออ่ะไม่ใช่ลูกพี่ลูกน้องฉันอ่ะฉันจะด่าเธอแรงกว่านี้อีก
นายนายจะมาด่าฉันทำไมฮะฉันไม่ได้คุยกับนายสักหน่อย
พอ พอกันเถอะทั้งสองคน เราไม่เป็นไรแล้วหรอกไป ไปกันเถอะ
แบบนั้นลี่ฉันปล่อยไปไม่ได้หรอกฉันบอกแล้วไงว่าต่ออย่างเนี้ยฉันจะไม่ให้ใครล้อเธออีก
อ๋ออย่าบอกนะล็อกว่าแกไปชอบลูกอย่าขายตัวเนี่ย
พอได้แล้ววะ
ฉัน ฉัน ฉันขอตัวก่อนนะ
ลี่ ลี่รอฉันก่อนลี่ ลี่
ว่าแต่คุณดีเจก้าครับทำไมช่วงนี้ผมเห็นคุณรวยๆคุณไปทำอะไรมา
อ๋อช่วงนี้ผมหาตังค์จากเว็บ เอ็ม เก้าแปด ครับผม
เว็บ เอ็ม เก้าแปด ทำยังไงครับคุณกล้า
ก็ง่ายๆเลยนะครับกดลิงก์ใต้คลิปนี้ก่อนเลยนะผมแล้วก็ทำการสมัครสมาชิกเว็บของเขาเสร็จแล้วอ่ะคุณก็แอดไลน์ใต้คลิปนี้ด้วยเพื่อทักเขาไปขอโปรโมชั่นได้อีก
โอ้โหแล้วคุณเล่นเกมอะไรอะครับถึงได้เงินเยอะ
ผมแนะนำสล็อตเลยเพราะว่าสล็อตเขามีโปรโมชั่นมากมายแถมยังแจ็คพอตแตกง่ายอีก
โอ้โหสุดยอด
และตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะผมถ้าคุณฝากเงินครบสามครั้งแรกในเกมสล็อตเนี่ยรับโบนัสสูงสุดไปเลย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็ยังมีโปรโมชั่นรางวัลซ้อนรางวัลเช่นถ้าคุณเล่นเกมกีฬานะผมแล้วก็เดิมพันไปหกจุดเป็นต้นไปนะผมและเกิดว่าหากชนะเราก็ได้รับโบนัสเพิ่มอีกและยังมีโปรโมชั่นเลขเก้าพารวยอีกสำหรับสมาชิกที่ฝากรายเดือนถึงตามที่กำหนดก็รับโบนัสขั้นสูงสุดถึง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเลยนะครับและเขายังมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายเลยครับคุณ
โอ้โหแบบนี้ผมต้องรีบไปสมัครแล้วครับผมขอตัวก่อนนะ
ลี่ ลี่ เป็นเป็นไรไหม
ไม่ไม่เป็นไรแล้ว ฉันฉันชินแล้วแหละ ฉันก็แค่ไม่อยากฟังอ่ะ เวลาที่เจอใครเขาพูดเรื่องนี้อ่ะ ฉันคิดว่าฉันเดินหนีอ่ะน่าจะดีที่สุดนะ
ฉัน ฉันขอโทษนะเล่ที่ฉันยังทำให้คนอื่นเลิกล้อเธอไม่ได้อะแต่สักวันอะฉันจะทำให้ได้นะ ฉันจะทำให้เธอมีความสุขให้ได้
ไม่เป็นไรหรอก แค่มีล็อกอยู่ข้างๆแบบเนี้ยเราก็ดีใจแล้ว
<laughs> แน่แกชอบพูดแบบเนี้ยชอบพูดให้ความหวังเราตลอด
ล็อกอย่าชอบเราเลย เป็นเพื่อนกันเถอะ เราอะไม่คู่ควรกับล็อกหรอกนะ
เอ้ยคู่ควรไม่คู่ควรอ่ะมันอยู่ที่เราตัดสินเว้ยฉันรู้ว่าตอนเนี้ยเธอยังคิดกับฉันแค่เพื่อนอ่ะแต่ถึงยังไงก็ให้ฉันเป็นคนทำให้เธอมีความสุขนะอย่างน้อยอ่ะไอ้ฉันได้ทำแบบเนี้ยฉันก็ดีใจแล้ว
ขอบคุณล็อกมากนะ
อืมว่าแต่กินข้าวอย่างเนี้ยฉันไม่เห็นเธอที่โรงอาหารเลยอย่าบอกนะว่าแม่เธอลืมโอนตังค์มาให้อีกแล้วเหรอ
อืม สงสัยแม่เราคงจะยุ่งๆอ่ะ
งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเลี้ยงเอง
เอ้ย แต่ล็อกให้เราหลายครั้งแล้วนะ
โอ้ยแค่เงินซื้อข้าวแค่เนี้ยขนหน้าแข้งเราไม่ร่วงหรอกนะไปเถอะ
เออก็ได้ แต่ครั้งเนี้ยต้องให้เรายืมนะ ถ้าล็อกเลี้ยงเราอ่ะ เราไม่กินจริงๆด้วย
อืมก็ได้ถ้าเกิดมีเมื่อไหร่ก็ให้คืนเราแล้วกันนะ
อืม ขอบใจล็อกมากนะ
เอ้ยฉันเบื่อกับคำขอบใจนะขอบใจนะคะของเธอจังเลยอ่ะต่อจากเนี้ยไม่ต้องพูดขอบใจฉันทุกครั้งที่ฉันช่วยเธอนะเพราะฉันอ่ะจะช่วยเธออีกเป็นร้อยๆครั้งเลย ฉันอุตส่าห์ไปรอที่โรงอาหารก็คิดว่าเธอไปไหนที่แท้ไม่อยู่กับไอ้จอมยุ่งนี่นี่เอง
เออแม็ก
ที่ดูคล้ายคล้ายว่าเธอนั้นรัก คงเป็นเพราะฉันคิดไปเองทั้งนั้นเธอไม่เคยเอ่ยคำว่ารักกัน มีแต่ฉันที่คิดไปฝ่ายเดียว